สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใคร อาจจะ มองไม่ค่อยเห็นแสงไฟนะครับเพราะว่าไฟมันไม่ค่อยดี นะไฟมันไม่ค่อยดีครับอ่ะตามนี้แล้วกัน นะ เนี่ยมัน drop อีกแล้วเห็นไหมอ่ะเห็นอยู่เนาะ อ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ก่อนนะเป็นกำลังใจให้เจ๊นะคะทุกคนจ๋าใครที่เพิ่งมาจากคนเป็นผีนะคะต่อกับเจ๊เราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊ก่อนนะตอนนี้เจ๊ก็เดินลุยน้ำ เพราะน้ำมันท่วม นะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊กันก่อนนะครับคนขาอีเหี้ยอีสัตว์ ตกใจ โอ้ยน้ำลึกอยู่เหมือนกันนะครับคุณขา น้ำลึกอยู่เหมือนกันนะคะ นะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ก่อนเร็ว เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับคนอ้าวแล้วทีมงานมันไปไหนกันวะเนี่ย ดอก ใครเพิ่งมาจาก คนเป็นผีนะ ตามมาตามมา เดี๋ยว เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย เจ๊จะตกน้ำไหมเนี่ยคุณขาอีดอก อ่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันไปก่อนนะครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ เดินลุยน้ำเจ๊เดินลุยน้ำมาค่ะคุณขา อ่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ดอกเดี๋ยวไม่ใช่ทางนี้อีเหี้ย อ๋อ อ่ะ ต่อกันยาวๆเลยค่ะต่อกันยาวๆเลยค่ะคุณขา เดี๋ยวเจ๊ไปผิดทางค่ะอีดอก น่าจะไปทางนี้มั้งเนี่ย อ่ะสปอนเซอร์ท่านใดดูอยู่นะคะอยากติดต่อ สนับสนุนเพจคนป่วนผีนะคะทักกันเข้ามาได้นะคะคุณว้ายมีลูกปลาด้วย เฮ้ยมีปลาเต็มเลย อุ้ยปลาเต็มเลยอ่ะ เฮ้ย อีเหี้ยเริ่มหลอนแล้วกู หลอนแล้วค่ะอีดอก ผมก็เดินตามทางมานะคะทุกคน 1,100 ท่านแชร์ไปก่อน 1,200 แล้วอ่ะแชร์กันไปค่ะคุณขา เฮ้ยเหี้ยน่ากลัวจัด อุ้ยใครเพิ่งมาจากคนเป็นผีนะต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะต่อกันยาวๆอ้าวเหี้ยอีสัตว์ อะไรอีกอะโอ้ กูมาคนเดียวนะ อ่ะพันแชร์ไปบอกต่อๆกันไปก่อนค่ะบอกต่อๆกันไปก่อน อุ้ย ทีมงานมึงอยู่ไหนกันเนี่ย ดอก 2,000 ท่านแชร์กันไปแชร์บอกต่อๆกันไปก่อนค่ะอีดอกอ้าวเหี้ยอยู่ไหนกันนะ อุ้ย หน้าห้องอะไรนะ หน้าห้องเจสีฟ้า อยู่ตรงไหนอะ ทีมงานอยู่ไหนคะ ไอ้เหี้ย โอ้ย ทีมงานขาอยู่ไหนคะอีดอก ทีมงาน อยู่ไหนกันนะ อย่างเงียบอย่างนี้ดิ ทีมงาน อยู่ไหนกัน เฮ้ยเหี้ยมันร้องหาเหวอะไรแถวนี้ เฮ้ย ทีมงานมึงอยู่ไหนกันเนี่ย ไอ้ควายเอ้ย อยู่ไหนกัน ดอก 2,700 ท่านแชร์ไปแชร์ไปบอกต่อๆอะไรอยู่ข้างหน้ากูเปล่าวะ อีดอก อยู่ไหนกันนะ โอ้ย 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 เสียวค่ะอีดอกเสียวค่ะ เสียวไอ้ ทีมงานขาทีมงานอยู่ไหนกันคะ เหี้ย ไม่เอาอย่างนี้นะ ทีมงานไปไหนกันหมดนะ โอ้ยอย่าทิ้งเจ๊อย่างนี้เจ๊กลัวกูกลัวไม่ใช่กูจะมานั่งดัดจริตอีกดอก อ่ะแชร์ไปค่ะ 2,900 ท่านอุ้ยอีดอก ไม้จะหักไหมเนี่ย ทีมงาน อยู่ไหนกันนะ มึงอย่างเงียบกันอย่างนี้สิควายกูกลัว ดันไปบอกต่อๆกันไปค่ะสปอนเซอร์ท่านใดดูอยู่นะคะตอนนี้คนป่วนผีเปิดรับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ติดต่อมาได้ทางข้อความเพจนะคะ อีดอกมึงอยู่ไหนกันนะเหี้ยกูมาจะถึงที่แล้วเนี่ย อุ้ย อุ้ยมึงอย่า มันร้องโหยหวนช่างน่ากลัวสักอะไร อยู่ไหนกันคะ อยู่ไหนกันคะ มึงอย่ามาเล่นซ่อนแอบกับกูอย่างนี้นะอีดอก เอารองเท้าปาหัวจริงไอ้ควาย มึงอยู่ไหนกันนะสปอนเซอร์ท่านใดดูอยู่นะคะ 3,000 ท่านแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปบอกต่อๆกันไปก่อนค่ะ แชร์ไปบอกต่อๆกันไปค่ะ อุ้ย ทีมงาน เยี่ยมมึงอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยทีมงานเขาอยู่ไหนกันนะ ควาย ทีมงานมึงอยู่ไหนกันเนี่ยมึงอย่าเล่นกับกูอย่างนี้สิ อยู่ห้องเก็บของห้องเก็บของเหรอ ห้องไหนอะ เหี้ย เหี้ย อุ้ย อย่าเล่นอย่างนี้สิคะ อีดอกอีสัตว์ไฟกูแม่งเอาเหี้ยไฟไฟเหี้ยไฟ เอ้ยอย่าร้อง ร้องทำเหี้ยอะไร มึงจะอยู่ในห้องเนี่ยมึงจะร้องมึงจะร้องมึงจะร้องทำไมกันล่ะ อ้าว ไฟกูดรอปเลยไอ้สัตว์เฮ้ยไฟกูยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ อะไรอ่ะ อ้าว ทีมงานมันอยู่ไหนกันอ้าวเหี้ยอ้าวอ้าวทีมงานมึงอยู่ไหนกันควายทีมงานอ้าวเหี้ยเอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยทีมงานอยู่ไหน โอ้ย นี่ปะวะ กูเอง อ้าว มาคนเดียวแต่เมื่อกี้กูเห็น เหมือนผมยิงผมยาวอ่ะเหี้ยปาดเหี้ยปาดควายปาดอีสัตว์ ปาดดิ เอ้ยรู้แล้วอีเหี้ยเอ้ยบอกให้เปิดอีควายอีสัตว์เปิดดิ เหี้ย อะไรล่ะ อ้าวเฮ้ยกูไม่อยู่แล้วเหี้ยเดี๋ยวกูไปก่อนโอ๊ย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 เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวอุ้ยน้ำก็ท่วมอุ้ยลื่นลื่นลื่นอีสัตว์ลื่นลื่นลื่น เดี๋ยว เฮ้ย เมื่อกี้อะ
มาดิ
เมื่อกี้กูเห็นอยู่อ่ะ
เฮ้ยผมไปไหน เฮ้ย มึงมาดิ
เอ้าอีเหี้ย
เฮ้ยไปไหน ไอ้ โอ้ยเพื่อนโอ้ยห่าเอ้ย
โอ้โห เอ้า
นี่
เมื่อกี้กูเห็นละ
ช้า
ชายเหี้ยอะไรอ่ะ
มันวิ่งมันหนีแล้ว
ชายเหี้ยอะไรวะ มันไปไหนกันอ่ะ
มันวิ่งปูนไปนู่นแล้ว
มันมี เมื่อกี้กูเห็น น่ะ อุ้ยไปไหนแล้วอ่ะ
วิ่งไวหายเอาหัวไป
มันไปไหนกันอ่ะ
ไฟฉายปิดสว่าง แสบตา
อีสัตว์ มึงไม่บอกกู อ่ะทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ก่อนนะ นี่ถ้ากูเห็นสองรอบเลยนะเมื่อกี้
มึงเดินออกไปดิ มึงเดินออกไปก่อน
เอาจริงเหรอ
ออกทางครัวก็ได้
ควายเหี้ยแล้วก็ไม่บอกกูไอ้ควาย
ออกทางครัวทางครัว
มึงเอาทางไหนก็เอาทางเถอะไม่อะไรกูอ่ะมึงดูมันลื่น
แดกเหี้ยอะไรมาเลอะปาก แต่หมอยติด
โอ้ย กลางอร่อยเลยเหี้ย
ไป
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
อีผีชุดฟ้ามึงตบกับอีเจ๊กูเปล่า
มาดิอีสัตว์มาดิ
อี เจ๊กูชุดแดงอ่ะ
มาดิมาตบเลยอีสัตว์มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิเฮ้ยแต่เมื่อกี้กูเห็นเป็นเงา ผมยาวๆเหมือนใส่ชุดคลุมท้อง หรือกูท้องวะ เทสค่ะเทสค่ะ
เปิดวงดังเปิดวงดัง เอ้ยเดี๋ยว เจ๊มาดิอย่ามาดิอย่าวิ่งหนี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเริ่มมึงมาดิไปดู
เดี๋ยว
ไอ้สัตว์ไปดูก่อนไอ้เจ๊
ไอ้เหี้ยดูเหี้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้เต็มตาเลยสัตว์ ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม มาดิกูตบเลยไอ้สัตว์มาดิมาดิ อยู่ไหนอะ
เฮ้ย มึงทุกคน
ไปไหนเลยไอ้เหี้ย ว่าชัดเลยเมื่อกี้ใช่แน่นอนค่ะอีดอกใช่แน่
ใช่
ใช่อีสัตว์ใช่แชร์กันยังแชร์กันยังแชร์กันยังคะสปอนเซอร์ท่านใดดูอยู่นะคะ 3,400 ท่านยินดีต้อนรับนะคะเปิดรับค่ะคนป่วนผีค่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไป
โอ้ยเย็ดแม่งมันตบเลยสัตว์อยู่ไหนวะ
ดู มึงเป็นผู้หญิงไอ้เจ๊
ฮะ
มึงเป็นผู้หญิง
อ๋อกูลืมไปค่ะดอก ช่วยกันแชร์กดไลค์กดแชร์แชร์ดันแชร์ดันแชร์กันเข้าไปเยอะๆนะคะคุณขา
เอางี้ มึงจะไปซ้ายหรือไปขวา
กูได้ทุกทาง
มึงเลือกเลย
ขวาก็ได้
ทุกคน ไปทางขวานะ
ขวาค่ะ มึงช่วยส่องไฟ
วิญญาณสัมภเวสีมึ
มึงช่วยส่องไฟด้วยนะครับเพราะว่ากูไม่ได้เปิดไฟเลยค่ะอ๋อไฟ
งหิวใช่ไหม
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
เปิดไฟวอ
กูไฟวอก็ได้อีเหี้ยโอ้โห
มึงหิวเหรอ
ไฟวอนี่ ส่องหีมดยังไม่เห็นเลยค่ะ
ไปดิ
อ่ะกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊กันไปนะครับคุณขา
มาทางนี้
อ่ะก็มึงบอกไปขวา
ไอ้สัตว์ตรงนั้นมันเดินไม่ได้
เอาก็มึงพูดบอกว่าไปขวาควาย
นี่มัน มึงจะเถียงกับกูทำไมเนี่ย
โอ้ดีนะไอ้สัตว์กูไม่ตกล่อง นู่น
ก็กูบอกแล้วมันเดินเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย อะไรวะ กูดูก่อนกูดูก่อน
มาทางนี้
เฮ้ย อ๋อ อ้าวแล้วอีสองตัวนี้เขาไปไหนอะ
วิ่งหนีไปแล้ว
อ้าวอีเหี้ยวิ่งทำเหี้ยอะไรอะ
ด้วยนะวิ่งกันนะวิ่งกันอะไรกันระวังด้วยนะเจออะไรอย่าวิ่งอย่าวิ่งนะห้ามวิ่งอ่ะมันลื่นนะหัวอาจจะฟ้องฟาดอะไรได้นะฉะนั้นแล้ว เห็นอะไรอย่าวิ่งอย่าวิ่ง FC ช่วยแชร์ไปแชร์ไปดันไปให้ถึงผู้ใหญ่ใจะดีหน่อยนะครับนะ
ไอชุดฟ้า
บอกแล้วเห็น
มึงตบกับเพื่อนกูไหมเดินไปดูดิ
มาดิ มาดิอีสัตว์มาดิ
เจ๊ไอสัตว์ไปดู
มาดิมาดิคะมาดิคะ
หาแม่งตบเลย
ใช่สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดดูอยู่นะคะ ทักเข้ามานะคะตลอด24ชั่วโมงเลยค่ะ
มันรอยตีนใครบ้างนะอ๋อน่าจะเป็นไอ้เป้
ไอเป้ถอดรองเท้าเหรอ เฮ้ย ไอเป้ถอดรองเท้าเหรอ แน่ใจ
กูว่าน่าจะเป็นไอ้เป้รอยเก่า
อุ้ยบทมันจะเงียบก็เงียบว่ะเฮ้ย
ไปดันไปดันไปดันไป
ไปเดิน
บทมันจะเงียบก็เงียบอีสัตว์
เดี๋ยวโจ๊กเกอร์กับไอเปียจะเปิดนิยามไล่เข้าไปดันไปดันไป
ไอสัตว์เดินดิ
อ่ะสปอนเซอร์ท่านใด เครื่องนี้แบตเหลือ20ดับแล้วคือดับเลยนะคะ
ไอสัตว์เดินไปดู
ดับแล้วคือดับเลยนะคะเครื่องนี้
เฮ้ย
เฮ้ย เอา
ถึงคนหัวเราะวะ
อยู่ไหนอะ ไปทางไหนกัน เฮ้ยใครอะ
เจ๊
ใค
ไอ้บอล
รมาร้องกล่อมเหี้ยอะไรแถวนี้วะ
ไอ้บอล
ฮะ
มึงลองจับดิ มึงลองแตะดูดิ
อุ้ยอันนี้ใหม่ๆเลยอะ
ตีนเด็กด้วยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยยังใหม่ๆอยู่เลย
เนี่ยตีนเด็ก
เฮ้ย เฮียขามีรอยเท้าเด็กด้วยอ่ะกำลังใหม่ๆเลยอ่ะ ว่าไงวะ ว่าไงวะ โด หนู ลูก
เสียงเด็กหัวเราะว่ะ เฮ้ย
ว้ายเหี้ย เจอตบเลยสัตว์
บอล
เจอตบเลยเหี้ยอะไร ทำไม แม่งน้ำ ลื่นดีจริงๆทำไม อะไรอะ
กูเห็นอะไรแวบๆแป๊บนึงกูเห็นอะไรแวบๆกูไม่ชัวร์
นะครับไอซีช่วยกันแชร์นะครับนะดันแชร์ไปดันไปดันไปนะขอคนละแชร์เท่านั้นนะแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนหน่อยนะครับนะ
กูเห็นอะไรแวบๆไม่รู้อะตรงนั้นอะ
มีอยู่แค่สองคน เฮ้ย เงาอะไรวะ เงาอะไรตรงนี้อะ อ้าวหายไปแล้ว อีสัตว์เหลือเราอยู่แค่สองคนแชร์กันไปค่ะทุกคนค่ะ
แป๊บนึงกูว่ากูเห็นอะไรตรงเครื่องเส้นว่ะ
เดี๋ยวนะมึงลุกขึ้นใหม่ดิไอ้ลองมึงลุกขึ้นใหม่ดิ
อะไรอะ
เมื่อกี้มึงลุกขึ้นใหม่ดิ ลุกขึ้น มึงลองกดไฟลง นั่นใคร
กูเงากูดิ
ใช่เปล่ามึงเอาดีๆนะ
เนี่ยกูโยกหัวอยู่เนี่ยเงากู
อ๋ออีดอกกูก็ว่าใครเหี้ย
กูเห็นอะไรแวบๆตรงเครื่องเส้นไม่รู้
หืออะไรหืออะไรเดี๋ยวตบเลยเดี๋ยวกูตบเลยหืออะไร มึงจะหือทำไม
ผมเห็นแล้วตรงเครื่องเส้นไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยใครร้องไห้อะ ใครร้อง โอ้ยกลิ่นมา
เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เจออกไปดูไอ้สัตว์ไอ้เจเฮียมาดิออกไปดู
เฮ้ยเหี้ยอะไร
ไอ้บอล
อะไร
ออกไปดู
เอาไปดูอะไรอ่ะ
ตรงเครื่องเส้น
ไอ้สัตว์กูอุตส่าห์เดินข้ามเขาบอกข้าม
ใครเห็นบ้าง
กูก็เดินเลยนะเมื่อกี้กูเดินไวไปหน่อย
ตรงเครื่องเส้น ตอนนี้นะครับผม เห็นนะ
ไปข้างนอกเหรอ
ตรงเครื่องเส้นนะ เมื่อกี้ใครเห็นมั่ง
ไหนวะเครื่องเต้นอยู่ไหนวะ
พี่ เป้ไปน่าจะวิ่งไปกองแล้วนะ
ไหนวะเครื่องเต้นอยู่ไหน
ตรงนู้นเนี่ยตรงเสานู้นน่ะ
เสาไหนวะ
กูเห็นตรงเครื่องเส้นเลยเมื่อกี้
เสาไหน
ยืนอยู่ตรงเครื่องเส้นตรงเสานู้นน่ะ
เสานู้นเสาไหนของมึงวะ หลายเสาเหลือเกิน
ไม่ใช่ เสาที่มีผ้าขาวม้า
เสาไหน เสาที่มีผ้าขาวม้าเสาไหนวะ
นี่ตรงนี้
ตรงไหน
เมื่อกี้มีผู้หญิงยืนตรงนี้เลยเจ๊
นี่เหรอ อันนี้เหรอ อันไหนอันนี้เหรอ
นู่น นี่
ดันไปซีดันไปดันไปดันแชร์ให้หน่อยนะขอแค่คนละหนึ่งแชร์นะครับมาช่วยกันแชร์หน่อยแชร์ให้ไปถึงผู้ใหญ่ใจดีหน่อยนะครับนะดันไปดันไปครับดันไป
เจ๊มึงลองแดกข้าวดิ
ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ๊มึงแดกข้าวดิ
อะไรเนี่ย
มึงแดกข้าวดิ
โอ้โหสภาพนี้แม่งไม่น่าแดกเลยอีสัตว์ใครมาทำเละไว้เนี่ย
มึง
ใครทำเละไว้อะ
ลองแดกดูดิมันมีรสชาติปะวะ
อุ้ยไม่เอาอ่ะให้มีรสชาติกูก็ไม่แดกค่ะอีดอก
ลองดู
ต่อให้อร่อยแค่ไหนก็สภาพอย่างนี้กูก็ไม่แดกนะคะอีดอก
ลองดู
มึงลองไหมล่ะเดี๋ยวกูป้อนให้
เนี่ยมึงดื้ออ่ะมึงดื้ออ่ะ
สักคำไหมล่ะ เอามึงลองสักคำ เสียงร้อง เสียงร้องมาอีกแล้วอ่ะ อยู่ในครัวเหรอคะ สปอนเซอร์ท่านใดดูอยู่นะคะติดต่อเข้ามานะคะก่อนที่แบตจะหมดนะคะแบตหมดก็คือจบเลยนะคะคุณขา
บอล เนี่ยมีคนบอกเห็นบอลมึงลองขึ้นไปเอาผ้าออกมาลงมาดิ
โอ้ยสัตว์ไม่เอาไม่เอา
นี่ถ้ากูอยู่หน้ากล้องนี่กูเดิน
โอ้
กูดึงลงมาแล้วเนี่ย
ไอพีใส่โจ๊กเกอร์กำลังเปิดอีงามไส้เข้าไปไอพีใส่โจ๊กเกอร์กำลังจะเปิดอีงามไส้เข้าไป เรียกสปอนเซอร์เลยเรียกสปอนเซอร์ได้เลย
เออ นะทุกคนค่ะสปอนเซอร์ท่านใดดูอยู่นะคะอยากสนใจอยากสนับสนุนคนป่วนผีนะคะตอนนี้คนดูอยู่ที่เท่าไหร่ละ
2 3 3 3 3 3 3 3 3
3,300 ท่านนะคะแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊ก่อนนะเดี๋ยวเจ๊จะไปกินผู้ชายต่อ
เออ
อร่อยมากเลยค่ะคุณขาเดี๋ยวไปตามต่อกันที่อีงามไส้นะคะคุณขานะอยากไปดู
กูเห็น
เห็นอะไร
อะไรแบบตรงนู้นมาดูมึงไปดูกูอยากพิสูจน์
อีสัตว์ไปก็ไป มึงห้ามทิ้งกูแล้วกันอีดอกนะสปอนเซอร์ท่านใดดูอยู่นะคะทักกันเข้ามาค่ะอีดอก ตรงไหนวะเฮ้ย
มึงเดินเข้าไปดิ เฮ้ย บอลหยุดมานี่ มานี่ ข้างหลังมีอะไรปะวะ
ไม่มี มีอะไรที่ไหนอะ มีแต่เสียงร้องไห้อะเหี้ย เฮ้ยทุกคนค่ะ
มึงชัวร์นะ
เดี๋ยวเราตามไปเติมต่อกันที่เปิด อีงามไส้เปิดยังครับอีงามไส้เปิดยังครับ
ไปตามต่อที่อีงามไส้นะทุกคน
เปิดแล้วหน้าเพจให้เขาดูหน่อยหน้าเพจให้เขาดูหน่อย
อุ้ย เฮียเฮ้ยสัตว์
อะไร มึงเห็นอะไรมึงเห็นอะไรเหี้ย มึงเห็นอะไร มึงเห็นอะไร
กูเห็นตัวนู้นกูเห็นตัวนู้น
เห็นอะไร
ตัวนู้น
มึงเห็นอะไรอ่ะ กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยอ่ะ เห็นอะไรวะดอก
มันเข้าผูกคอเลยเฮีย
เอาหน้าเพจให้เขาดูหน่อยเอาหน้าเพจให้เขาดูหน่อยเอาหน้าเพจให้เขาดูหน่อย
เอาหน้าเพจเอาหน้าเพจให้เขาดูหน่อย
เหมือนเขาผูกคอเลยเมื่อกี้
พิมพ์ไปว่าอีงามไส้ได้เลยค่ะคุณขาเอาหน้าเพจให้เขาดูหน่อย
มึงเห็นหรือเปล่า ทุกคนไปไปไปโดดไปที่อีงามไส้ไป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 
ทุกคนค่ะสปอนเซอร์ท่านใดดูอยู่นะคะอยากสนับสนุนคนป่วนผีนะคะทักกันเข้ามาอีงามไส้เปิดรอแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปตามต่อกันที่อีงามไส้นะเดี๋ยวเจ๊จะไปกินผู้ชายต่อ สรุปว่ากูมา
นี่ทุกคนนะ ตอนนี้นะไลฟ์ที่อีงามไส้นะครับ
กูไม่เจออีนั่นเลยแล้วกูจะตบให้อีดอก
แคปนะ5 4 3 2 1เหลือ 10% แล้ววันหลังมึงชาร์จมามั่งนะ
เออกูขอโทษ
โอเคครับไปรับชมต่อที่อีงามไส้ไป
ไปทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปตามต่อกันที่อีงามไส้ค่ะ
เราเดินออกเลยเราเดินออกเลย ไป
บ๊ายบายค่ะ
มันเดินทางไหนดูมันดิ